สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโนแลนครับวันนี้ในเกมถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ ก็ไปเกี่ยวเกี่ยวกับหญิงสาวคนนึงที่ต้องกลับบ้านตอนกลางคืนกับทางเดิมซ้ำๆทุกวัน แต่วันนี้รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม ไม่เขารู้สึกไม่โอเคกับทางที่เขากลับนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมที่จะกดติดตามและกด subscribe นะครับผม ยังก็ let's go ไปกันเลย การใช้ความรุนแรงการใช้ความเป็นคมการใช้ความทางเพศถ้าใครไม่พอจะไม่รู้สึกไม่โอเคหยุดได้ทันทีนะครับผม ไปหยุดดูผมทันที let's go ไปกันเลยห้าทุ่มครึ่งคุณได้รับหนึ่งข้อความกดที่แจ้งเตือนโอเคจากต้า เป็นไงบ้างถึงไหนแล้วโทษทีนะวันนี้เลิกดึกไปหน่อย กลับได้ไหมเคยกลับดึกแบบนี้หรือเปล่า จะทำแบบเราจะเป็นคนที่แบบถ่อมตนดีถ่อมตนนะกัน เคยอยู่แล้ว แค่นี้เองสบายมาก แล้วนี่ได้รถหรือยัง ไม่เป็นห่วงกูหน่อยเหรอสรุปนั่งอะไรกับ รถไฟฟ้าไหมเพราะว่ารถเมล์มันจะดูอันตรายไปเพราะรถไฟฟ้าอย่างนั้นก็อยู่ก็อยู่ที่ปลอดภัยมันสว่างนะผมเข้าใจนะ รถไฟฟ้า ถ่ายสายพอดีอย่างจะรถไฟฟ้าสาดเข้ามาที่หน้าต่างเอ้าที่หน้าเฉยๆนอกหน้าต่าง เวลานี้คงไม่มีอะไรให้มองมากนักรถไฟฟ้าเป็นคนโดยสารมากมาย ในเวลานี้มีเพียงแค่คุณและเสียงประกาศรถไฟฟ้าภายในรถเต็มไปด้วยที่นั่งว่างเปล่า มันโล่งยังสามารถมองเห็นไปไกลสุดตู้รถไฟหน้าและดึกป่านนี้ คุณหวังอยากถึงบ้านไวๆ ทำอะไรไม่ได้ นอกจากรอฟังเพลงและเลื่อนฟีด เพราะว่าเลื่อนฟีดทำให้เราจดจ่อกับสิ่งที่เรามอง ถ้าฟังเพลงมันจะมือเกินไปเตือนภัยสาวๆสาวด้วยความดึก วิตก เป็นเหยื่อชายเนื้อนาม เราได้รู้แล้วว่ามันจะมีเหตุมันมีเหตุการณ์ให้เราเตือนนะผม ระวังกันด้วยทะเบียน คนขับชวนคุย เรื่องอย่างว่าตลอดทางเลยค่ะพาดหัวข่าวเตือน เตือนภัยปรากฏได้เรียกกันบนฟีดคุณ เป็นดูเรื่องใกล้ตัวที่พบได้ง่ายทั้งที่จะมันไม่ควรทั้งที่ไม่ควรจะง่ายเลย ยังต้องสอดส่อง ระวังรอบตัวคุณถูกสอนมาเช่นนั้น เกิดเป็นผู้หญิงในสังคมนี้ต้องคอยระวังตัวขนาดไหนกันนะจริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นคุณเป็นเรื่องที่อย่ามองเป็นเรื่องปกติไม่ปกตินะจริงๆอ่ะข่าวใครจะรู้ตาทากลับมา มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะไอ้เรื่องแบบนี้อ่ะโอเคโอเคกลับไปดี เสียงอะไรมันจักจี้หูจังถึงว่าแล้วบอกด้วยนะ รถไฟฟ้าอยู่จอดที่สถานีจุดหมายประสงค์คนเดินทางต่อ ความเงียบเหงา ของยามวิกาลทำให้คุณแอบหวั่นใจ เมื่อเคลื่อนตัวไปไกลจากจนลับสายตาความเงียบก็เข้าแทนที่ ในที่สุดก็มาถึงที่ทางประจำถึงแม้เส้นทางที่คุณรู้จัก แต่วันนี้กลับดูเงียบเหงากว่าทุกวันเพราะมันดึกยังไงเล่าแสงไฟข้างทาง บางจุดไม่สามารถใช้งานได้ยิ่งเสริมบรรยากาศให้น่ากลัวมากขึ้น นี่แหละที่ผมต้องการจะสื่อคือ มันควรจะมีสายทุกที่บนประเทศไทยตอนกลางคืนไม่ควรจะมืดทุกซอย ทุกทางสาธารณะไม่ควรจะมืดทุกคนบ้านผมไม่โคตรมืดเว้ยเอาจริง มันไม่ควรจะมีแบบนั้นนี่ก็เที่ยงคืนสิบนาทีผ่านมาสี่สิบนาทีอ่ะกว่าจะถึงบ้านนี่เดี๋ยวก็ดูขนาดนี้เป็นเที่ยงคืนกว่าแล้ว โอ้ โอ้มันโคตรแย่ แย่คู่จัดอ่ะ แต่คนเดียวน่าจะโอเคกว่าปะถ้าไปมันเราไม่รู้ว่าคนเขาเป็นใครไง เราไปคนเดียวดีกว่า ไม่เห็นจะมีใครนอกจากเราเลยนี่ หันไปมองก่อน ไอ้โบ โอเคไม่ได้มีอะไรมากกว่าคุณจินตนาการไว้ คุณเดินต่อไปเรื่อยๆแต่แล้วมีเสียงหนึ่งเข้ามาใกล้ โว้โว้โว้ พี่ไปส่งไหมน้องสาวอยู่บ้านหลังไหนจ๊ะ ไม่เป็นไรเออเออใช่ใช่ต้องเกาะต้องปฏิเสธมาเถอะหน้าไปด้วยมาเถอะ ปฏิเสธไง แกล้งลำเลยไง ไง เออ เออ <laughs> รอดเพราะว่าแกล้งลำอ่ะเราเราลองไปอีกแบบหนึ่งเราลองไปทางรถเมล์บ้างสุดนั่งอะไรกับ รถเมล์ ลองฟังเพลงสิ ในรอบข้างสอนสอนไม่เคยรู้สึกจันคุณสอนมาเช่นนั้น เหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเคเลือกฟังเพลงกับ เลื่อนฟีดเหมือนเดิมโอเคแต่ไม่รู้ว่ากับรถเมล์กับกับเหมือนเดิมปะ กับรถเมล์กับกับรถไฟเหมือนเดิมไหมทุกคนโอเคก็มาถึงที่หมายเหมือนเดิมแล้วก็เข้าสายเหมือนเดิมโอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่ะลองเลือกรถรับจ้างบอกรถรับจ้างรถรับจ้างรถรับจ้างขอไปขอไปนั่งฝั่งซ้ายนั่งฝั่งขวานั่งฝั่งซ้าย เพราะว่าเพราะว่าคนขับนั่งฝั่งขวานั่งฝั่งซ้ายอย่างนี้เราเราที่จะเห็นเขาไงว่าเขาทำอะไร ดูแล้วก็ระวังตัวเองด้วยนึกถึงไปจุด โอเค ถ่ายเออถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ เออคือชนะชนะก็เริ่มเปิดขึ้น ทำไมหนูกลับดึกจังที่หันมาเห็นหนูพอดีเลยขับมารับหนูดีกว่า อืมไอ้เหี้ยนี่ขอลงขอลงขอลง เออเออใช่ หาข้ออ้างดีที่สุดครับแบบนี้ที่สุดเลย สวย โอเคโอเค พยายามจะเลื่อนไปเร็วนะเพราะว่ามันก็มันน่าจะเหมือนเดิม อ่าลองวิ่งหนี สะบัด ต่อสู้ เวกฮอ ชิด อ้าเจ็บคอเจ็บคอใช่โอเค โอเคก็จะมีหลายจบหลายแบบนะถ้าผมรู้สึกอาจจะมีหลายจอนจบแบบนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ คุณสิไปต่อดีกว่าอีกอีกร่างจบอีกงั้นเราลองไปแท็กซี่ดูไหม แล้วไปกับแท็กซี่จนสุดทางเลย ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไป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  มาเดี๋ยวเราจะรับจ้างแล้วเราลองไปให้สุดทางนะ ว่ามันจะเป็นยังไง คุณใจดีทุกเสือ ไม่ตอบโต้อะไร คนขับมองคุณเรื่อยๆคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยจนต้องกระเป๋ามาบังขาตัวเอง ทั้งที่คุณไม่ได้ใส่เสื้อผ้าโชว์เนื้อหนังแต่อย่างใดใช่ คือคนบอกว่าแต่งตัวยั่วนี่ บ้าคุณ คุณจะนุ่งขาวห่มขาวออกมาแต่มันก็ มันผิดที่คุณเว้ยมันไม่ได้ผิดที่ผู้หญิงก็แต่งตัวยังไง อันนี้เป็นข้ออ้างที่ส้นตีนที่สุดเลยที่ผมเคยได้ยินมานะโคตรแต่เดี๋ยวนี้แฟนไม่ห่วงเหรอไว้กลับบ้านคนเดียวเป็นพี่พี่ไม่ปล่อยหรอกฮ่าฮ่างั้นโทรศัพท์บอกให้จอดงั้นโทรศัพท์กัน โอเค อืม คงถูกจับได้ว่าเป็นคันคุยทิปใช่ไหมให้เนียนที่สุดคันที่เขาถ่ายส่งไปไงเป็นตำรวจต้องดุอย่างนี้สิเลยไหมฮ่าฮ่าฮ่าไม่ถึงนะคะฝากบอกพ่อแม่เขาด้วยโอเค โอเคพยายามต่อสนทนาให้ได้ไปไกลที่สุดนะเพื่อให้ คนขับนั้นเข้าใจว่าเราเป็นคนที่รออยู่คือถ้าเราเขาทำแบบนี้คือคุณโดนแน่ โอเค โอเคโอเคอ่าดูรวมแล้วก็ผมยังไม่เจอทางที่แย่เลยนะ แต่ผมว่าไม่ ไม่ควรจะมีทางที่แย่อยู่แล้วเพราะว่าไม่ควรเรื่องแบบนี้ควรจะเกิดขึ้นนะครับผมเอาจริง เรื่องการกลับบ้านอะไรเงี้ยควรจะมีคนที่ไว้ใจถึงคุณถึงคุณจะคนที่ไว้ใจแบบไม่ถ้าไม่ใช่คนที่คุณไว้ใจจริงๆก็อย่าไว้ใจมากนะเท่าไหร่นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และผมไม่พลาดคลิปใหม่ของผมแล้วก็ถึงบ้านเมื่อไหร่ก็บอกกันด้วยนะครับผม ถ้าคุณคลิปดูคลิปนี้ตอนที่คุณกำลังกลับบ้านนะก็ขอให้คุณกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสวัสดิภาพภาพนะครับผมก็ see you again tomorrow เจอกันวันพรุ่งนี้ครับขอให้คุณกลับบ้านอย่างสุขใจไม่มีอะไรให้คุณกังวลขอให้วันนี้และพรุ่งนี้วันที่ดีของคุณ See you again tomorrow let's go เจอกันด้วยกัน คุณไปครับ